สวัสดีค่ะ Sour Cream ค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในวันที่สิบเอ็ดชื่อตอนว่ามีข่าวดีจะบอก ตอนนี้เราจะได้เจอแบร์กับคานส์แล้วแน่ๆ เฮ้ ทิงทิง อยู่หรือเปล่า อ่ะ คาน ว่าไงเอ่ย เอ่ยคำว่ารักมันจะสายไปไหม ไม่รู้จักอ่ะ อ้าวแบร์ อ้าวแบร์ก็อยู่ด้วยเหรอ <laughs> คิดถึงที่รักจังเลย แบร์กลายเป็นเด็กเลย คิดถึงที่รักจังเลย เฮ้อ นี่แกกำลังบอกว่าคิดถึงเมียชาวบ้านนะเหรอ เฮ้อ รู้แล้วนะว่าเขาเป็นของคนอื่น พูดทำเพื่อ เผื่อแกรี่อ่านจะเป็นชู้ เผื่อแกรี่อ่านอยากจะเป็นชู้ ชู้ก็เป็นชู้ทางใจ ฉันไม่น่ายอมให้แกเข้ามาในห้องแชทนี้ตั้งแต่แรกเลย เรื่องอะไรผมจะยอมให้นายหนุ่งหนิงกับทิงทิงแค่สองคน มีคำพ้องจองนะ หนุ่งหนิงพ่อแกนะสิ อุ้ย แรง ท่านพ่อแบงค์ยูฮูไอ้ขาเรียกท่านพ่อได้ยินไหมครับ ไอ้ <coughs> โอ้ย <coughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอดคิดถึงมาก่อนไม่ได้เลยนะ ทะเลาะกันวุ่นวายแบบนี้แหละ แล้วอยากกลับมาเป็นเหมือนเมื่อก่อนไหมล่ะที่รัก แล้วถิงถิงก็เลือกเจ้านายใหม่ได้อีกครั้ง คราวนี้เป็นผม ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง <laughs> ก็น่าสนุกดีนะ ลองอยู่กับแบร์บ้าง ก็คงจะเป็นเรื่องราวดีๆ พอก่อนจ้า ฉันว่าแบบนี้ก็ดีแล้ว อืม แต่ไม่แน่ฉันอาจจะเลือกคานก็ได้นะ <laughs> พอก่อนจ้า ฉันว่าแบบนี้แหละดีแล้ว โอ้ย เดี๋ยวของลับติดลบอีกแย่เลย กว่าจะจีบได้ อ้าว เอ๊ะ มันขึ้นของแบร์ถูกไหมเนี่ย โถอะไรกัน ไม่สนุกเลย เอาละเอาละ นอกเรื่องมาเยอะละ ฉันมีข่าวดีมาบอกทิ้งทิ้งหน่อย ฉันมีข่าวดีมาบอกทิ้งทิ้งหน่อย ข่าวดีหรอ ไว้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 คงไม่พ้นหาเมล็ดพืชโบราณให้ทิ้งทิ้งมาปลูกเพิ่มเติมสินะ ว่าแต่แอปเปิลออกลูกมาหรือยัง ผมขอ ยังเลย แต่รอบที่แล้วฉันก็แบ่งให้ไปเยอะเลยนะ นายกินหมดแล้วหรอ หมดแล้วนะสิ ถิงถิงปลูกมันยังไงทำไมถึงได้อร่อยขนาดนั้น เพราะฉันใส่ปุ๋ยทำเองละมั้ง ตกลงจะฟังข่าวดีไหม โอ้ยดุอะคานอะ ฟังฟังฟังว่ามาสิ คานอย่าดุสิจ้ากลัวแล้ว ไอ้แบร์นั่นแหละตัวดี ชอบพาเสียเรื่อง คนไม่ใช่อะไรก็ผิด เอาละเข้าเรื่องนะ ฉันอาจจะสามารถประดิษฐ์เครื่องขนย้ายมวลระหว่างโลกคู่ขนานสำเร็จแล้ว ปะ ฮะ จริงเหรอ แบบนี้ก็แปลว่าฉันสามารถกลับบ้านได้แล้ว ยังหรอก มันยังเร็วเกินไปกว่าที่จะส่งสิ่งมีชีวิตด้วยเครื่องขนย้ายมวลนี่ และที่สำคัญมันเป็นแบบ one way ticket ก็คือเที่ยวเดียว ทำไมอ่ะ ไม่มีเงินซื้อตั๋วขากลับหรอ ไอ้โง่ ไอ้ขี้เหร่ แบร์อย่าก่อกวนสิ อ้าว แบร์อย่าพาออกนอกเรื่องน่ะ แบร์หยุดพูดได้ไหมจ๊ะ แบร์อย่าพาออกนอกเรื่องน่ะ อืม ก็ได้ก็ได้ ต่อนะ ก็คือสามารถย้ายมวลสารข้ามมิติได้ แต่ว่าไม่สามารถส่งกลับ เพราะยังต้องวิจัยและพัฒนาต่อไปอีก อ๋อ ฉันเข้าใจละ น่าเสียดายจังเนอะที่ยังไปแล้วกลับไม่ได้ เธออยากกลับไปโลกนั้นใช่ไหม ก็นิดหน่อย ฉันอยากกลับไปเยี่ยมพ่อแม่บ้างน่ะ ไม่หรอก แต่ฉันก็คิดถึงพ่อกับแม่นะ ฉันหายมาแบบนี้ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเป็นยังไงบ้าง ก็นี่แหละ ฉันเลยมาแจ้งข่าวนี้ให้เธอรู้ ถึงจะยังกลับไปไม่ได้ แต่ก็สามารถส่งข้าวของไปทางนั้นได้นี่ เช่นจดหมายหรือรูปถ่ายอะไรแบบนี้เป็นต้น โอ้ยจริงด้วย อืม ใช่ใช่ใช่ อ่ะ จริงด้วย อย่างน้อยให้พวกเขารู้ว่าฉันยังสบายดี ให้พวกเขารู้ว่าฉันมีความสุขมากๆ ให้พ่อแม่ได้รู้ว่าฉันยังไม่ตาย โอ้โห เศร้าอยู่นะ อ่า ให้พวกเขารู้ว่าฉันมีความสุขมากๆแล้วกัน ใช่ พ่อแม่เธอจะได้วางใจ งั้นฉันเขียนจดหมายแล้วก็แนบรูปถ่ายอย่างที่นายบอกแล้วกัน ว่าแต่นายจะส่งของข้ามไปโลกของฉันเมื่อไหร่หรอ ประมาณเดือนหน้ามั้ง ยังต้องเซตระบบอีกพอสมควร ได้เลย ฉันจะรีบจัดเตรียมให้เสร็จก่อนถึงกำหนดนะ งั้นถิงถิงจะมาถ่ายรูปกับผมเมื่อไหร่ดี เฮ้ ถ่ายรูปกับแบร์ ก็จะได้ส่งให้พ่อแม่ของที่รักดูยังไงล่ะ อืม พ่อแม่เยนี่ได้คิดว่าลูกสาวติดอยู่กับคนติ๊งต้องพอดี <laughs> โอ้ย ว่าไงนะ งบวิจัยกลางปีนี้ไม่ต้องเอาแล้วหรอคะคิงตัน คิดว่าฉันง้อ อ๋อ แน่นอน นายต้องมาง้อผมแน่ๆ อะโอโอ เจ้าแบร์น่ารัก <laughs> ดีมาก ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ เพราะผมให้ทุนวิจัยหรอกนะ คานถึงพัฒนาเครื่องย้ายมวลสารจนสำเร็จ โอ้ งั้นต้องขอบคุณท่านแบร์แล้วสินะ อ้อเหรอ ไม่อยากรู้ว่าแค่เงินของมันก็สร้างเครื่องย้ายมวลสารได้ อ๋อไม่ใช่ อ้อเหรอ ไม่อยากรู้ว่าแค่เงินของมันก็สร้างเครื่องย้ายมวลสารได้ <laughs> อุ๊ย ขอบคุณคานส์ด้วย ไม่มีนายเครื่องย้ายมวลสารนี้ก็คงไม่มีทางประดิษฐ์ขึ้นสำเร็จ เอาเป็นว่าขอบคุณทั้งคู่เลยจ้า ขอบคุณนะ เขียนจดหมายหรืออะไรเสร็จก็ให้หุ่นยนต์เอามาส่งให้ฉันแล้วกัน ได้เลยจ้า ถ้าอยากส่งรูปถ่ายคู่กับผมก็บอกได้นะ จ้าจ้าจ้าขอบคุณพวกนายอีกครั้ง ไว้แอปเปิลออกผลอีก ฉันจะให้หุ่นยนต์เอาไปให้ทั้งคู่เลยนะ งำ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 ดีมาก โอ้ ได้เวลาไปโปรยเงินเล่นละ ผมไปก่อนนะ โปรยมาทางนี้หน่อย โปรยมาทางนี้หน่อยจ้า เศรษฐกิจไม่ค่อยดี จ้า พ่อคนรวย ฉันก็ขอตัวไปดูงานต่อก่อน โอเค ไว้คุยกันใหม่จ้าทุกคน บ๊ายบาย บาย บาย จบการสนทนา สรุปก็คือ ข่าวดีก็คือมีเครื่องย้ายมวลสารใช่ไหม เราอาจจะกลับไปได้แต่เราอาจจะไม่ได้กลับมา ถูกไหม ตอนนี้ก็ส่งได้แต่ข้าวของเนาะ ก็ยังดีจะได้คุยกับพ่อกับแม่นางบ้าง อยากเห็นหน้าพ่อกับแม่ถิงๆกันนะ ว่าจะหน้าตาเป็นยังไง ใน อี พี ต่อไป อาจจะได้เห็นก็ได้ เจอกัน อี พี หน้าจ้า อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง กดให้หมดเลยนะจ๊ะ ทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย